มา
อ้าว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เย้ย
กูเป็นเฮียอะไรเนี่ย กูเป็นเฮียอะไรก่อนนั้นเนี้ย
Thirty seconds remaining.
โจม
ดูก่อนมึงดูก่อน พวกมึงดูกูได้ไอ้เหี้ย
โจมมึงดูกูก่อนมึงดูกับพี่แตงก่อนมึงดูกับพี่แตงก่อนมึงดูของกูพี่แต
ฮะ
Twenty seconds remaining.
ง
ไอ้ล็อกล็อกกะที่มันอะไรวะกูลืม
คลิก
Ten seconds remaining.
คลิกซ้าย
Nine, eight,
โอ้โหเฮียกู
seven, six, five, four, three, two, one.
อืม
เหี้ยบักด้วยกูไปไม่ได้ด้วย
อืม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 
<laughs> โหพี่เอกไอ้เฮีย บอกเลยแม่งกินหมูอะ <laughs> เกมเนี้ย โอ้โห
อืม
มันเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน
ไม่ได้เลย
มึงมึงรู้ใช่ไหมว่ามันหยิบของมาบังได้
กดไลค์ตัวไหนนะ
โอ้ ย กดไลค์กด F หนึ่งอยู่ดิอ่าตัวที อย่าทำอย่างนั้นสิ
<laughs>
อย่าทำอย่างนั้นสิ
ใครเป็นวะ ใครเป็นวะ
อย่า
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยแล้วเนาะ ยังไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้แค่
โอ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่
หาหาหาคนหนึ่งอ้ยู่
โอ
เฮ้ยกูกูจะบินในอากาศทำไงวะ
ไม่ใช่
มึงกด F ไง
Ten, nine, eight,
เฮ้ยก่อนจะเปลี่ยนแล้วก่อนจะเปลี่ยนแล้ว
seven, six,
ไม่ได้นะกดไม่ติดอ่ะ
five, four,
มึงอยู่ไหนอ่ะ
three,
กูตายแล้ว
two, one.
อ่ะมึงตายแล้วก็ไปกล้องได้นี่กันนะ
เป็นไม่ได้อะมันต้องกดตัวอะไรอะ
ก็กด F ที่ขวาก็ได้
หืม
คลิกขวามันก็เปลี่ยนบุคคลมุมมองเล่นไง
กูจำไม่ได้กูกดอะไร
ตัว E ไง
เขาอยู่ไหน วะ
E E E
เออ E
A อ่ะ
เออ
ทำไมลอยอ่ะ
วิดวิวดิวิดวิวดิ
ดูดิเด้อกดตัว Z เดี๋ยววิดีโอ
เฮ้ย
โหเฮียมันโคตรเนียน
เออ
คนไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้โหโคตรเนียน
หาไม่เจอ
เออ
หืม
เออ <laughs> ใครวะเหลือใครเหลือเหลือใครอาร์มเหลืออาร์ม
ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ
เราเอ้ยรอบหน้าเปลี่ยนแบบเว้ยแบบนี้แม่งแคบเกินเลยแบบ
เฮ้ยเสียงมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้
ลกไม่ได้แค่ไม่ได้แค่หรอกไอ้เหี้ยลกไม่ได้แค่หรอกมันลกไอ้เหี้ย
โอ้แคบเกินยังขนาดนี้
<laughs> หาไม่เจอเนี่ย
อีแมปนึงอ่ะแม่งไอ้เหี้ยพวกไอ้พวกโจไอ้พวกแม่งเล่นเล่นแม่งแบบไอ้เหี้ยออกนอกแมปก็มีแบบ
ปีนยันหลังคาไอ้สันมา
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
เออแล้ว
เอ่อจะใบ้ให้เขาไหมแบบใบ้ ยากๆนะ
กดวิบวิวดิวิบวิววิบวิว
เราเจอทุกวันนะพี่ เราเจอทุกวันอ่ะ
เจอทุกวัน
อืม
เจออะไรทุกวันวะ
เวลาพี่เมื่อยพี่จะทำอะไร
นั่ง
เออ
ไอ้ชิบหายแล้ว
Thirty seconds remaining.
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เวลาพี่นั่งอ่ะพี่นั่งบนอะไรอ่ะ
Twenty seconds remaining.
เก้าอี้ แต่เก้าอี้มันไม่เห็นนี่ไง
ก็มันไม่ใช่เก้าอี้ไง
ตัวอี้ทำมาจากอะไรอ่ะตัวตัวอี้ทำมาจากอะไรพี่
อ้าวมันไม่ใช่
Ten seconds remaining.
โอ้จบแล้วจบแล้ว
Nine, eight,
มันคือหมอนนั่ง
seven,
แล้ว
จบ
six,
หาไม่
แล้ว
ไอ้เหี้ย
เจอเนี่ย
five,
มันไม่ใช่พี่มันคือนี่ที่วางที่วาง
four, three, two, one.
อ้าวที่วางเหรอ
จบแล้วจบแล้ว
นี่ไงมันมันมันเป็นที่วางมันเป็นที่วางหนังสือ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันอยู่อยู่ตรงพื้นแล้วมันเหมือนโต๊ะนั่งที่นั่งอ่ะ
เออ มันหาไม่เจอ
สาธุเพียง โอ้พระเจ้า
โอ้โหไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
มึงดูกูไอ้สัส
Thirty seconds remaining.
กูชิบหายแล้ว
โอ้โหตัว
ไอคนที่ความทรงจำดีซะด้วยสิ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าหลุดดิอย่าหลุดดิอย่าหลุด
Twenty seconds remaining.
มันหมุนยังไงวะ
โอ้โหใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใคร
Ten seconds remaining.
ดูดีอ่ะ
ใครวะเนี่ย
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
อะไรวะเนี่ย แต่
มาไงวะ
ไอ้แตกอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยกูว้ากูออกไม่ได้เลยไอ้สัส
ต้นไม้มันอยู่แบบนี้เนี่ย
เราเรายังไม่ตายเราขยับบูเบนไม่ได้ใช่ป่ะ
หื
ไม่เราหมายถึงแบบเปลี่ยนมุมมองมุมกล้องอะ
ได้
กดตัวอะไรวะ
เราออกไปบินดูเขาก็ได้ถ้าเกิดระวังของเราแล้วอ่ะ
แล้วกดตัวอะไรอะ
ใช่กด F ไงถ้าเรากด F ไง
อ๋อเออวะ โอ้คนนี้แม่ง
เอา
โอ้ยผมมีสูตรที่ง่ายกว่านี้อีก
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
โคตรรักเก
หนีไปไหนอะเราอะ
อืม
เออ โอ้ คอมผมไปแล้วทำไมผมกระตุกแปลกวะ
ทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ยโจไอ้โจแม่งโคตรเนียนอ่ะไอ้สัส
ก็เรียกว่าอิงจากธรรมชาติ
ได้ประมาณเล่นไปแล้วนะดูหนังหรือเล่นเกม
เอา
เก้าอี้เขาบอก
มันไม่
เอา
อยู่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้
Ten,
มัน
nine,
มันไม่ได้อยู่แมปนี้ส
eight, seven,
ิ
six, five,
แล้วทำไมบอกว่าดูหนัง
four, three,
ไหนละหนัง
two, one.
ไหนละหนัง
โอ
ชิบ้หาย
ยเหี้ยคนละทึกไอ้สัตว์ โอ้พระเจ้า
โอเค
เอาดิ
อยู่ไหนวะ
ฮัลโหลครับ
โหไม่อยากกดแปลงร่างเลยสัตว์ร้อยแม่งหมดดีกว่า
เต้ครับ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ตามไม่เห็นที่ตาบอดอ่ะ
อยู่ไหนวะ อันแรกมึงเป็นอะไรวะ
อันแรกเป็นถังโง่ๆอันหนึ่ง
โอ้โหถังเนียนใช่ไหม เย็ดโอ้โหคุยเลย
อื้อหือ
Thirty seconds remaining.
เป็นอะไรที่ไม่เนียน
Twenty seconds remaining.
เหี้ยเอ้ย
อ้าวเปลี่ยนเป็นอะไรวะ
Ten seconds remaining. Nine,
เรามาเล่นกับ
eight, seven,
ภาพลวงตาดีกว่า
six, five, four,
โอ้ยแต่ละคนนี่อะ
three, two, one.
อ้าว อ๋อไม่น่าล่ะมันมืดไอ้เหี้ยตกใจหมดเป็นคนหานี่เอง
กด F แล้วกดเปิดไฟได้นะจะไม่ผิดอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้หล่นตั้งนานนึกว่าเกมเป็นอะไร
มาหลบอะไรตรงนี้
แต่ละคนแม่งไม่เนียนเลยเหี้ย
เฮ้ยทำไมถังแก๊สอยู่อย่างงี้วะ
มันก็อยู่ของมันดีๆอย่าไปสงสัยอะไรมันเลย
เอาเริ่มเริ่มแล้วเหรอเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเหรอ
เชื่อดิ
เออแต่มีคนเสียวอ่ะ
เรียบร้อย แตกหนึ่ง
อ่าไปมือ
ฮะ
มีคนเสียว
เหงา อืม
อืม เฮ้ย ไม่เห็นลอยได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย คิดไปเองหรือเปล่า
เอง
คิดไปเองหรือเปล่า
เหี้ย เหี้ยไม่ขันช้าๆอย่างนี้รู้เลย
คิดไปเองหรือเปล่า เฮ้ย มึงคิดไปเองไอ้โบ๊ทไอ้เหี้ย
Nine,
นี่ยากนะ
seven,
ไอ้เหี้ยมันเยอะ
five, four, three, two,
เฮ้ย
one.
ขออะไรดีๆหน่อยเถอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ย
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย คืออะไรเนี่ย
ก
เหลือใครใครเหลือูเอกกับใครเอกกับไอ้โจม
โอ้อันนี้มันคนในตำนานนี่ <laughs> ตำนานเลยนี่
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเปลี่ยนเลยสัตว์
โอ้โห
กูไม่ไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย
แล้วใครใครเป็นวะใครเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาร์มเหรอ
เอามามาผมเป็นคนหา
แม่งวางผิดด้านยังรอดอ่ะไอ้เหี้ย
มีคนเสียวสันหลังอยู่
เออกดตัวเอ็กดูดิตัวตัวเอ็กก็เนียนอยู่นะกดตัวเอ็กอะ
เอ๊ะ
โอ้โห
เนี่ยกดตัวเอ็กเราก็เนียนอยู่นะ
โอ้
เฮ้ยเหี้ยทำไมกูกูคนสุดท้ายตลอดเลยวะ
โห โอ้โห ยังเห็นอีก อุตส่าห์เนียนแล้วแหละ
เฮ้ยปล่อยเขาไปเถอะ
แต่ตอน ตอนที่เขาเดินผ่านไม่เห็นไง
เอ๊ะ เอ๊ะ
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 เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่เหรอ
ไม่
อะไรวะ
ไม่เห็นอีก
เอ๊ะ เอ๊ะ
แต่ต้า ไม่หนูทำแตกอ่ะ ฮะ
โอ
อะไรวะเนี่ย
้ กูแม่งโคตรเก่งไงไอ้สัตว์
อะไร
หนูไม่มีเรื่องแล้วนะป๊าป๊าบอกให้หนูรักษาหนูไม่รักษาเอง
พี่พี่แกล้งผมปะเนี่ย
เฮ้ยแกล้งวะเนี่ยเฮ้ย
ใช่เหรอเหรอ
อามาเอาโทรศัพท์ป๊าป๊าด้วย
ใช่ป่าวะ
อามาโทรศัพท์ป๊าด้วยป๊าบอกแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ็บคอพี่อย่าแกล้งพวกผมเลยเจ็บคอ
เครื่องอ่ะ
เดี๋ยววะ
หมดสิทธิ์แล้ว
แต่เครื่องเครื่องอ่ะถ้าถ้า ได้โจมมันรอด
โอ้เครื่องอ่ะ ไอ้โจมรอดของเครื่องอ่ะ
โอ้โหโคตรโชคดีเหี้ย
เอาจริงดิ
Seconds remaining.
โจมรอดเคียงอ่ะ
ไอ้
Nine,
เคียงอ่ะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูรอดไอ้สัตว์
seven, five,
กูรอดไอ้เหี้ย
four,
อยู่นี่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 
two,
กูรอด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
กูรอดไอ้เหี้ย
โคตรเคียงอ่ะ โอ้
<laughs>
ได้อ่ะ
แล้วผมยืนอยู่กับมันอ่ะตอนแรกอ่ะ
เอาประมาณเดียวเหรอ
ไม่ได้ดูแมปเลย
อร่อยดิ
กูรอดไอ้เหี้ย
เรือ พี่ผมถามพี่ง่ายนะ
โคตรเครื่องอ่ะ
เรือเรือบ้านไหนมันอยู่ในโกดังแบบนี้วะ
เออว่ะ
โหย
มึงเหรอ
Thirty seconds remaining.
พี่โคตรเคืองแล้วพี่เห็นผมได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย สิ่งสิ่งนี้
พี่เห็นผมแต่พี่ไม่เห็นไอ้โจมได้ไงวะ
ไม่ว่าเลยนึกว่าจะซักเรือมาตั้งไหนอ่ะ
Twenty seconds remaining.
โอ้ โห
ก็พลาดเลย
สิ่งสิ่งนี้ไม่เคยมีอยู่ในโลก
เออ
บอกแล้วถ้าใครเล่นเกมนี้ตาถั่วก็ถั่วจริง
Ten seconds remaining. Nine, eight,
โอ้
seven, six, five, four,
อย่างเงี้ยอย่างงี้มีแต่อันเล็กๆเหรอ
three, two,
โอ้ยใหญ่ทั้งนั้น
one.
ไอ้เหี้ยกูรอดไอ้สัตว์เลย
เอาเอฟอ่ะ
กูชอบอุ๊ยเรียบร้อย
โอ้ยคนแรกเลยกู
อ้าว
โหเจอไอ้โบ๊ทไม่รอดสักคนน่ะบอกเลย
อืมไอหมอนี่มันเก่งอ่ะสิใครอยากโกงเหล้ามั้งเปล่า
โอ้ยใหญ่เกิน
เนี่ย
โง่เหรอ
ตายหมดเลยเหี้ย โหลุงว่ะลุงว่ะไอ้เหี้ยลุงเอาว่ะ
นี่เนียนจัด
ตรงไหน
โอ้โห
ตรงไหน ตรงไหนบั๊กขนาดนั้นนะ
บักติดขนาดนั้นตรงไหน
ไม่อุตส่าห์กูดึงกูดึงกูดึงถังขยะไปปิดไว้อีกรอบหนึ่งนะ
อืม โอ้อย่าได้ของใหญ่เหอะ
โอ้ไปยอมไปยอมยอม
อี
ยอม
โอ้ ไอ้เหี้ย
Thirty seconds remaining.
อ่ะยอมยอมยอม
นี่มันคืออะไร
จอมไอ้บอสเปิดบอทเพลงเนี่ย
นะเพลงอะไรอะ
ว่าเอ๊ะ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 เล่นเกม
Twenty seconds remaining.
บอยเอเปิดเพลงอเอนะ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอันโคตรโห
เนียนแล้วครับเนียนเนียนที่สุดแล้ว
Ten seconds remaining. Nine,
<laughs> อะไรไทยไททัน
eight, seven,
ไอ้เหี้ย
six, five, four, three, two,
กูเห็น
one.
อ้าวนอนได้แล้ว
จะร้องไห้อันหน้า
โอ้ โห
อยากจะร้องไห้
ไททัน
ใครวะเนี่ยฟ้าลงโทษเหรอกูถามจริง
ไม่เห็น
เฮ้ยเรามีสิทธิ์รอดนะเว้ยบอกให้
เออ ให้กูมาได้อันโคตรใหญ่
เมื่อกี้เป็นขวดเหล้าใหญ่บลักกักเลย
<laughs>
แบบ <coughs> แต่ด่านนี้มันเล็กเกินใหญ่แล้วมันจำกันง่าย
เออซอฟๆก่อนคนน้อยถ้าใหญ่กว่านี้ตาแตกแน่
อืม
เอาเอาเอา
หาไม่เจอด้วย
พี่แตงถามจริงไอ้เหี้ย
กูออกไปได้
เอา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  วิ่งดิเฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิ
มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่
เอาไอ้เหี้ยยิง
วิ่งดิวิ่งดิเอาดิเออ เรามาดูครับคนวิ่งตามรถ
ไอ้ เออ ไอ้มันไอ้มันวิ่งตามไปก่อน
กูติดอะไรวะ กูกูติดอะไรวะ
Ten, nine, eight,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
seven, six,
พาไปที่อื่นพาไปที่อื่น
four,
คนวิ่งตามรถว่ะ
three, two, one.
ตัดเลย
สาธุ
ขออะไรที่มันไม่ โอ้
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่ง
เอา
อะไรก็ไม่รู้ เหลือใครวะโอ้โห
ลูกบอลไม่ใช่ลูกบอลเส้น
ไม่มีใครเห็นไอ้ไอ้แตงไม่เห็นอะเรารอด
บอกเลย
เฮ้ยทำไมโอฟรีฟรีแคมป์ผมบักว่ะมูฟไม่ได้
ผมแม่งของจริงอ่ะคนสุดท้ายอีกแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยขี้แตกแล้วลุง อุ้ยเฉียดนิดเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
มันเห็นหรือเปล่า
กูกูไฮไลท์มึงก็ได้อะเพื่อน ไฮไลท์กูตัวแล้ว
เงอะ อะไรวะเนี่ย
เอาตัวทีอะกูกูกดทีตัวทีให้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยร้องเฮ้ยอ่ะเอ้า มาดิกูมันแบบว่านินจาอยู่แล้ว
แต่หาไม่เจอ
พี่แกล้งผมวะเนี่ย พี่เห็นผมพี่เห็นมันอ่ะพี่แกล้งผมวะเนี่ย
บอกแล้วผมมันกลมกลืนกับธรรมชาติ
แต่มันก็เนียนอยู่นะถ้ากดตัวเอ็กซ์เลยมันจะไม่ mark สีแดงให้
อืม
ถ้าคนไม่สังเกตคือไม่
Thirty seconds
อะไรโยอะไร
สังเกต
remaining.
ไอ้เหี้ย
ฮะ
เอาเอาเอา
อ่ะบอกบอกมาจะให้ยิงอะไร
เอาพี่ก็ต้องยิงเองสิพวกผมต้องช่วยกันสิ
เอาพี่ก็ยิงดิ
ไม่ไม่ไม่เมียเมียกูเมียกูให้ยิงด้วย
Twenty seconds remaining.
สามสิบวิยิงอะไรก็ได้สามสิบวิเล่นมันลดนี่
ยิงไม่เหอะยิงไม่ตายอ่ะ
มีปักไอ้แดงๆ
Ten seconds remaining.
อันนี้ไม่มี
<laughs>
Nine, eight,
พี่มีใครสังเกตบ้างอีกคนนึงอ่ะไม่ค่อยพูดดีกว่า
seven, six, five, four, three,
ไม่พูดดีกว่า
two, one.
เหลี่ยมจัดแต่ไอ้เหี้ย
เอ้ยมีมีใครสังเกตบ้าง
มันเป็นสิ่งที่กูเคยเป็นมาก่อน
เคยสังเกตไหมอีกคนนึงอีกคนนึงมองแต่ข้างล่างอีกคนนึงมองแต่ข้างบน
เมียกูก็อันนี้อันนี้อันนั้นจะก็รู้ไหมเขาเล่นอะไรกัน
โอ้ คุย
โอ้ ไอ้เหี้ย
กูน่าจะโดนวะ
Thirty seconds remaining.
กูเป็น กูบอกเลย
Seconds remaining. Nine, eight, seven, six, five,
อ่าพร้อมเปล่า
four,
ทุกคนพร้อมยัง
three, two,
โอ้โห
<laughs> ทุกคนพร้อมยังทุกคน
โอ้ย ไปไกล
เอาคนสุดท้ายได้ไหม
เอาไม่บอกอ่ะ
เอาคนสุดท้ายไม่ได้เหรอวะ
Double kill.
โอ้
ๆโอ้โห
อีกแล้วคนนี้อีกแล้ว
แกล้งมันโอ้ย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 ไอ้เหี้ยถังแก๊ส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 ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัดดึงถังแก๊สหลอกมัน
Kill.
หาไงก็หาไม่เจอ
ถามจริงมันเนียนอ่ะ เนียนอ่ะ
เนียนไหม
<laughs> มันก็ไม่ได้เดียดอะไร
ไม่เนียนนะ
ไม่เนียนอ่ะ
แต่หาไม่เจอ
คือไม่อยู่ไงกลัวเสียงดังไง
<laughs>
ตะโกนจนแสบคอทีเวลาหาหาซื้อบางทีก็คุยคนเดียวไง
โอ้มันยิงมั่วเลยว่ะ
แต่ถ้าซื้อแพงก็ล่ะ แต่ถ้าซื้อที่มีเพชรแพงไม่ได้
หายากโจม เป็นอะไรที่หายากมาก
เสื้อผ้าโจมนี่กูเดา
Nine, eight, seven,
ออกไหมทุกคนออกไหมพี่เบสเข้ามาแล้ว ออกช้าเข้าใหม่
two,
ตั้งตั้งเป็น
one.
คนหาสองคน
โจมอยู่นี่โจม
มันมัน random พี่ว่าคนหากี่คนมัน random